ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่อง Just Two Feet สองเท้าพาไปอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูสนาม pump track ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ชื่อ Turning Point Pump Track จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ อยู่ตรงวงเวียนอุทยานราชพฤกษ์เลยนะคะ พอมาถึงปุ๊บนะคะ อ่า เราก็ต้องลงทะเบียนก่อนค่ะ ลงทะเบียน จุดลงทะเบียนนะคะ จุดลงทะเบียนนะคะ แล้วก็สแกน คิว อาร์ code นะคะ แต่แด แล้วก็เสียค่าเข้าคนละหนึ่งร้อยบาทนะคะ โดยต้องทำการจองล่วงหน้ามาก่อนนะคะ นี่คือสนามโดยรวมค่ะทุกคน สนาม Turning Point Pump Track นะคะ ตั้งอยู่ตรง thai denmark เลยค่ะ อ่า เนี่ยนะคะ อ่า ถ้าใครมีผู้ติดตามมานะคะ ก็ซื้อน้ำซื้อนมทานที่นี่ได้นะคะ มีกาแฟค่ะ นะคะ ซึ่งที่นี่ก็คะจะเปิด เจ็ดโมงเช้านะคะ ปิดหกโมงหกโมงเย็นค่ะ เมนูก็จะตามนี้นะคะ อ่า โดยก่อนมาเล่นที่สนามนี้นะคะ ต้องจองผ่านไลน์ก่อนค่ะ โดยเสียค่าเล่นคนละหนึ่งร้อยบาทนะคะ จองได้สี่รอบเวลาค่ะ ก็จะมีรอบ เจ็ดโมงสิบห้านะคะ เที่ยงสิบห้า สิบหกสิบห้า แล้วก็ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ ค่ะ เราเข้าพาไปดูบรรยากาศสนามกันนะคะ เดินผ่านไม้ไผ่ อ่า ตอนนี้ก็มีพี่มนต์นะคะ เจ้าถิ่นเล่นอยู่ค่ะ อ่า บรรยากาศภายในสนาม เช้านี้ฝนตกค่ะ แต่เราโชคดีมากที่เขาปั่นสนามทัน อ่า เนี่ยนะคะ Turning Point Pump Track เชียงใหม่ พอลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ที่รัดข้อมือเนี่ยค่ะ Turning Point Pump Track เชียงใหม่นี่นะคะ แล้วก็ใส่เล่นค่ะ อ่า สนามฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็น Pump Track ด้านนู้นนะคะ จะเป็นสตาร์ท แล้วก็เล่นมา ตึ๊ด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  มาถึง finish ฝั่งนี้ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆ bowl นะคะ เป็นคล้ายๆ bowl ไป แล้วก็เล่นมาถึงตรงนี้ วนโค้งเลย อันนี้นะคะ เป็นจุดเริ่มสตาร์ทค่ะ ก็ไปได้เลยนะคะ จะมีลอนตรงกลาง อันนี้ก็แยกซ้ายไป แยกขวาไป ไปเรื่อยๆ ฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีโบข้างใน อันนี้ก็จะเป็นจุด finish ก็สามารถเล่นเป็นรอบได้เลยนะคะ นี่คือสนามโดยรวม ด้านข้างนะคะ ก็จะมีที่นั่งพัก ฝั่งนู้นนะคะ ก็จะเป็นตึกนม thai Denmark ไว้กินได้ค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศโดยรวมของสนาม ใครอยู่ใกล้อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะคะ ก็แวะมาเล่นได้เลยค่ะ ที่ Turning Point Pump Track ค่ะ ย่อ ยืด ย่อ ยืด ย่อ แล้วก็ยืดเยอะๆ แล้วก็ย่อให้ส่ง ฮึบฮึบฮึบเอียะ นี่มัน
แต่รู้สึกเนินบางเนินก็รู้สึกจะชันไปนะคะ
เหรอคะ
ขึ้นไม่ได้ค่ะ
แต่เล่นวันแรกก็เล่นได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ ขออนุญาตไปฝึกปรือก่อนนะคะ
พี่มนต์เจ้าถิ่นค่ะ
เจ้าถิ่นนี่ไม่ได้เล่นเลย
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ
ขอบคุณเหมือนกันค่ะที่เล่นเป็นเพื่อน
โอเคนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับการมาเล่นที่สนาม Turning Point Pump Track เชียงใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นใครอยู่ที่ใกล้อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะคะ มีเวลาก็ลองมาเล่นกันดูแล้วกันนะคะ เดี๋ยวลาไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผู้ด้วยนะคะ